I know where we can go. I know where we can go. And it's only you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling.
ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในซีรีส์วิเคราะห์ทริคทำกำไรนั่นเองนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็เป็น episode ที่ 8 นะครับหรือว่า EP ที่ 8 นั่นเองนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับก็มีทั้งหมด 2 จังหวะนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับก็ติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็มาดูจังหวะแรกของในคลิปนี้กันนะครับอย่างแรกเลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเปิดกราฟขึ้นมานะเพื่อนๆนะครับต้องดูเทรนของรูปแบบของกราฟจังหวะนั้นๆก่อนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เทรนแล้วนะฮะเราก็มาหาแนวนะครับอย่างจังหวะเนี้ยผมก็ได้แนวแล้วนะฮะผมก็ตี เส้นเอาไว้นะครับบริเวณแนวเนี้ย1เส้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ลงมา test หลายๆครั้งแล้วนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็ลองไปดู time frame เล็กดูนะฮะก็คือ time frame 15 วินะครับผมก็จะเล่น time frame 15 วินั่นเองนะครับก็เปิด time frame 15 วิปุ๊บนะฮะก็เห็นว่า มันมีแท่ง แรงซื้อเข้ามานะครับหรือว่าแท่งเขียวพุ่งขึ้นมาจากแนว รับเส้นนี้ของเรานะครับหรือว่าเราจะใช้อ้างอิงในส่วนของแนวแข็งแรงนั่นเองนะครับหลังจากที่พุ่งขึ้นมานะฮะผมก็ทำการกดเล่นขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในจังหวะแรกนี้นะฮะก็อยู่ใน pattern ของการกลับตัวของกราฟนั่นเองนะครับในบริเวณแนวรับแล้วก็แนวต้านนั่นเองนะฮะซึ่งผมมองว่าแนวเนี้ยมันอาจจะใช้อ้างอิงได้นั่นเองนะเพราะว่าหลังจากกราฟลงมา test แล้วนะครับมันก็มีการกลับตัวในแนวเนี้ยก็คือมีแท่งเขียวพุ่งขึ้นมาลักษณะเนี้ยซึ่งส่วนมากนะครับกราฟนะครับมักจะกลับตัวขึ้นสักพักหนึ่งนะฮะก็จังหวะแรกนี้นะครับก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ชนะไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูจังหวะที่ 2 ของในคลิปนี้กันต่อนะครับสำหรับจังหวะที่ 2 นี้นะฮะก็หลังจากที่ผมเปิดกราฟขึ้นมาแล้วนะฮะก็หาแนวก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะผมก็ตีในส่วนของเส้น แนวเอาไว้ด้านบนของกราฟลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าแนวต้านลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับในบริเวณสูงสุดของกราฟนะครับที่วิ่งขึ้นมาทำปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนับก็จะสังเกตเห็นนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ใช้ในส่วนของเส้น trend line นะครับ ก็ตีเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นั่นเองนะเพื่อดูว่า มันมีลักษณะที่อาจจะเบรกในส่วนของเส้น trend line เส้นนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ตีไว้ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นน่ะผมก็นั่งดูกราฟเรื่อยๆเลยนะฮะก็ นั่งดูสักพักหนึ่งนะครับ กราฟนะฮะก็มีลักษณะนะครับเหมือนกับว่าจะเบรกในส่วนของเส้น trend line ของผมนั่นเองนะครับ ก็ มาใกล้เคียงบริเวณเส้น trend line หลายๆรอบเลยทีเดียวนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็สังเกตเห็นว่า มันก็อาจจะมีจังหวะเบรกละผมก็ทำการกดลงนั่นเองนะครับแล้วหลังจากที่ผมกดลงเรียบร้อยแล้วนะฮะกราฟนะครับก็มีการพุ่งลงค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับหรือว่าแรงขายเข้ามาค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะเพราะว่าแนวนี้เหมือนกับว่ามันเบรกในส่วนของแนวรับเก่าของเราด้วยนะครับหรือว่าแนวรับเก่าแล้วก็เป็นต้านใหม่ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเส้นนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เบรกแล้วนะผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยทีเดียวนะว่า โอกาสที่จะชนะนะมีค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับสำหรับในจังหวะที่2ของในคลิปนี้นะครับซึ่ง ก็อย่างที่คาดการเลยนะฮะก็สุดท้ายนับก็ราคานะอยู่ต่ำกว่าจุดที่เราเข้าซื้อนับก็ชนะไปนั่นเองนะครับซึ่ง pattern นับก็ตรงกับลักษณะของการเบรกเส้น trend line เลยนะสำหรับในจังหวะนี้นั่นเองนะครับก็สวยงามนะฮะสำหรับในออเดอร์ที่2นับหรือว่าจังหวะที่2ของผมนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะฮะเราก็มาสรุปกันในคลิปนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมก็เทรดนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นเองนะครับหรือว่าต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับก็คือคลิป EP ที่ 7 นั่นเองนะฮะก็ทุนเริ่มต้นนะก็อยู่ที่ 2,000 กับ 27 เหรียญนะครับต่อจากเมื่อวานนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็สรุปปิดที่ 2,169 เหรียญนะครับก็ค่อยๆปั้นไปนั่นเองนะครับก็ เพิ่มมา100กว่าเหรียญนั่นเองนะฮะซึ่งถามว่า100กว่าเหรียญพอไหมครับสำหรับตัวผมเองนะครับก็พอแล้วนะฮะก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนับก็ราวๆ 4,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับก็พอแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็หยุดไว้เพียงแค่นี้นั่นเองนะคะแล้วก็ทริคหลักๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะหรือว่าคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ผมย้ำเสมอเลยทุกรอบเลยนะครับอย่างแรกเลยนะเพื่อนๆนับ ต้องดูก่อนนะครับว่า ก่อนหน้านี้ลักษณะของกราฟมันวิ่งเป็นยังไงนะครับหรือว่าวิเคราะห์แนวโน้มของเทรนให้ได้ก่อนนะฮะซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆวิเคราะห์แนวเรื่องของเทรนได้แล้วนะเพื่อนๆนับมาหา จุดสำคัญนับหรือว่าแนวต่ำสุดหรือว่าสูงสุดของกราฟนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของเส้นแนวรับแล้วก็แนวต้านนะตีเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่ได้เส้นแนวรับหรือว่าแนวต้านแล้วนะฮะเพื่อนๆนับก็มาสังเกตในส่วนของแรงซื้อหรือว่าแรงขายนับหรือว่า pattern ของกราฟในลักษณะนั้นๆนะครับว่ามันไปในทิศทางไหนนับหรือว่ามันมีแรงกระชากหรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้เนี่ยอย่างสุดท้ายนับที่ผมใช้นะครับก็คือในส่วนของเครื่องมือนับหรือว่า indicator นับ ที่จะช่วยเข้ามาวิเคราะห์ในการประกอบในการกดแต่ละครั้งนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็แล้วแต่สไตล์การเทรดของเพื่อนๆนะอย่างสไตล์การเทรดของผมเนี่ยผมก็ชอบ ใช้เครื่องมือเข้ามาดูนะครับหรือว่าเข้ามาตัดสินใจนะเพราะว่าผมฝึกฝนด้วยเครื่องมือตั้งแต่แรกนะครับก็อันนี้แล้วแต่สไตล์การ ฝึกฝนแล้วก็การเทรดของเพื่อนๆนั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปวิดีโอมาถึงตอนนี้นะครับแต่ยังไม่มีบัญชีในการเทรดเลยนะฮะแล้วก็ต้องการที่จะเริ่มต้นในการเทรดในรูปแบบลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะก็สามารถคลิกสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ให้แล้วนั่นเองนะฮะก็สามารถสมัครฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับขอเพียงอายุ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวิเคราะห์ทริคทำกำไรใน EP ต่อไปสวัสดีครับ